สวัสดีครับ วันนี้คทาและภากามาลินก็จะมา reaction the movie called ธี่หยดภาคสองนะเด้อเรามาดูกันดีกว่า
ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
พอน้องกูไปแล้ว
อุ้ย
เมื่อคืนแล้วกัน
ใคร
จะยกย่องให้เกียรติ
นักแสดงเยอะมากเลย
อันนี้คือพี่สาวคนโต
เราจากกันครับ
ใช่ นี่คือหยาด
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะ
นี่พี่
ชาวบ้านแถวเนี้ย
พี่ยศ
คิดมึงเป็นบ้าไปปะ
เรื่องมันก็ผ่านไป 3
เฮ้ยพี่แบร์หล่อว่ะ
ลุงพุทธก็บอกเองว่าผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับพี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิพี่สัญญา
ช่วยกูด้วยอย่าไปสนใจมัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงปล่อยให้น้องมันถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึง
เออเอาดิ
ของมึงจะทำอะไร
มาอีกแล้ว
เหี้ยยักษ์
ตัวเดิมเหรออ้าว
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ
นั่นไง
ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่าง
อุ้ยผียายช่วย
ไม่น่าก็มาเลยกูตายหากันทุกคน ไอ้สัตว์มันเลี้ยงงูไปแล้ว
ยี่อยู่ไหนลูก แม่ อีผีเหี้ย มึงเอาลูกกูขึ้นมา
แม่ ช่วยยี่ด้วย
เย้
เฮ้ย
เจ๊
ยังไหม เอ้า
แย้มทรมานเหลือเกินให้ช่วยแย้มด้วยนะ เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
production ใหญ่โตมาก IMAX
น่าดูมาก
ไม่เคยคิดว่าอยากจะดูหนังผีที่จอ IMAX อ่ะ
น่าดูเนอะ
มันน่าสนุกมากครับ
แต่แบร์หล่อไป
ผมไม่กล้าไปดูคนเดียวเลย
เฮ้ยไปดูด้วยกันไหม
ผมไม่คิดว่าจะต่อยอดได้มาจนแบบน่าดูขนาดนี้อะ production ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นด้วย น่าดูเลยครับ หนังไทย go inter แล้วแหละ
ส่วนตัวเป็นคนชอบดูหนังผี แต่ว่าจะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเราอะเก๊กอยู่ เราเก๊กอยู่แบบเราจะไม่ค่อยชอบแบบดุ้งอะแต่จริงๆเมื่อกี้คือหยุดหายใจไปแล้วอะ
ต้องดูในโรงแล้วเนี่ย
จริง
น่าจะลืมว่าตัวเองดูหนังอยู่อะด้วย mood เมื่อกี้ที่ดูอะคือเหมือนหลุดเข้าไปในหนังได้เลยนะ ฝากด้วยนะครับผมกับหนังเรื่องธี่หยด2วันที่ 10 ตุลาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับผม